ทำไมเงิน 50 บาทตอน 20 ปีที่แล้ว ถึงซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ 3 ชาม แต่ปัจจุบันซื้อได้แค่ชามเดียว ฮะ มันเป็นไปได้ยังไง นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ คือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการโดยรวมในตลาดมันแพงขึ้นเรื่อยๆ พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดคือ เงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง และทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ล่ะ หลักๆ ก็มาจาก 2 สาเหตุใหญ่ๆ ข้อแรกความต้องการพุ่งสูงกว่าของที่มี อย่างช่วงเศรษฐกิจบูมๆ คนมีเงินเยอะก็อยากจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้น พอคนแย่งกันซื้อของ ของก็เลยแพงขึ้นตามกลไกตลาด ข้อ 2 ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เช่น ค่าวัตถุดิบ ค่าน้ำมัน พอพ่อค้าแม่ค้ามีต้นทุนสูงขึ้น ก็ต้องขึ้นราคาสินค้าตาม เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด แต่ประเด็นคือค่าแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นตามนะ มันก็เลยทำให้มูลค่าของเงินที่มีอยู่ ซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวชามละ 15 บาท ถ้าเรามีเงิน 50 บาท เราจะซื้อได้ตั้ง 3 ชาม ก็คืออิ่มเช้า เที่ยง เย็นเลย แต่ปัจจุบันนี้ 50 บาท อาจจะซื้อได้แค่ 1 ชาม หรือบางพื้นที่อาจจะไม่พอซื้อแล้วด้วยซ้ำ แล้วตอนนี้เพื่อนๆซื้อก๋วยเตี๋ยวกันชามละกี่บาท ก็ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย